Thank you very much.
ขอบพระคุณ มากเลย
Um, it's a real honor to be
รู้สึกเป็นเกียรติ อย่างมาก
here with you today and to join such
ที่ได้ มาอยู่ที่นี่ในการที่ได้มา
distinguished co-panelists this morning.
ร่วม อยู่บน เวทีกับ
I'd like to begin by thanking all of those who have played a role in, in putting this
ท่านผู้ มีเกียรติทั้งสองท่านนี้ อยากจะขอ เริ่มโดย ผู้ทุกท่าน
event together for the invitation to take part, in particular our moderator,
ที่ได้มีบทบาทใน การที่จะจัด งานนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะอย่าง ยิ่งท่านอาจารย์ทิตินัน
Thitinan, and his institute, ISIS, as well as the many other people who have done such a
และสถาบัน ไอซิส และอีกหลายท่านที เดียวซึ่งได้
impressive job in, in, in putting to, together today's uh, conference.
ทำงาน อย่างน่าประทับใจมากในการที่จะ จัด รูปแบบการประชุมอย่างนี้ขึ้นมาได้
It's interesting that we were given actually quite a broad range
น่า สนใจนะคะ ที่เรามี
um, as to the topics we could approach today.
เกี่ยวกับเรื่องหัวหัวข้อต่างๆที่เราสามารถที่จะพูดกันได้ในวันนี้
Um, in fact, considerable freedom in, in exactly what we would like to speak to.
และ ถ้าว่าแล้วก็ หมายความเรามี อิสระในการที่
And what's interesting is that the three of us,
จะเลือกประเด็น อะไรก็ได้แต่ สำหรับเราทั้งสาม
in one form or another, have chosen the subject of reconciliation.
คน เราได้ เลือก หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการ ปรองดองขึ้นมาพูดเหมือนกัน
Um, so I hope that I'm able to contribute a little bit what,
ดังนั้นดิฉันก็ หวังว่า ดิฉันคงจะมี ส่วนที่จะให้
more to what has already been a very rich
หลัง จากที่ได้มีการพูดไปแล้วของทั้งสองท่านเนี่ยนะครับ
uh, set of presentations. I have had the pleasure, as our moderator has noted, of visiting Thailand
ดิฉัน มีความชื่นชมในการอย่างที่ท่าน
several times over the last several years, in particular
พิธีกรก็ท่านบอกแล้ว ว่าได้มา ดิฉันได้มาประเทศไทย
in providing a small bit of assistance to the Truth for Reconciliation Commission
หลายครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมา ในการที่จะทำงานร่วมกับคณะกรรมการคอปในประเทศไทยของเรา
in Thailand. And every time I come back, I,
และทุก ครั้งที่ดิฉันกลับมานั้น น่ะ
I have been um,
ดิฉันก็
struck again with the richness of the conversations, the engaged
เรียก ว่ารู้สึก รู้สึกถึงถึงความ รุ่มรวยของการพูดคุยการเข้ามามีส่วนร่วม
and extremely um, focused and intelligent wide range of people that are focused on the challenges facing Thailand today.
การที่จะ มุ่งเน้นเกี่ยวกับ เรื่องของ ในเรื่องของ ความท้าทายต่างๆที่
Of course, there are, are, are many challenges, as there
ประเทศไทยกำลังเผชิญ อยู่แน่ทีเดียวล่ะค่ะ
are for any country
ความ ท้าทายสำหรับนั้นมันก็เกิดขึ้นใน
uh,
ทุกๆหลายๆ
at any time, I think.
ประเทศใน เวลาอะไร
And I think Thailand has
ก็ตาม และประเทศไทยของ
um,
ประเทศไทยเนี่ยก็ได้
done well to recognize some of the special challenges that it is facing at this time.
ทำได้อย่างดีในการที่ จะตระหนัก ถึงความท้าทายซึ่งขณะนี้กำลังเผชิญอยู่
It's true that I have worked
เป็นจริงอยู่ที่ ว่าดิฉัน
more on the subject of transitional justice than on other subjects in many countries around the world.
ได้ทำงาน ในเรื่องของ ความยุติธรรม ระยะเปลี่ยนผ่านในหลายๆประเทศ ทั่วโลกมาแล้ว
And I do believe that transitional justice offers
และดิฉัน เองก็เชื่อว่าในเรื่องของความยุติธรรมระยะเปลี่ยนผ่านนั้น
a useful
สามารถที่จะนำ มา
range of possible policy approaches
ซึ่งความเป็นไปได้ในเชิงนโยบายหลาย
for countries that are either in transition or are addressing special challenges around justice
หลายอย่างทีเดียวไม่ ว่าเป็นประเทศที่อยู่ในระยะ เปลี่ยนผ่าน หรือว่าในเรื่องของการที่จะรับมือเกี่ยว
and reconciliation in whatever
กับเรื่องของการสมานฉันท์การปรองดองไม่ว่าจะเป็นบริบทอะไรก็ตามนะคะ
context that may be. However, transitional justice is not a panacea.
ในเรื่องของ
It does not resolve
แต่อย่างไรสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ เป็นยาวิเศษไม่สามารถที่จะ
all problems of a country.
แก้ปัญหาใหญ่อย่างฉับพลันหรือประเทศต่างๆอาจจะต้องคิด
One must think outside of the box, think creatively
นอกกรอบในการที่จะ
for each national context. And of course,
สร้างให้ตรงกับ บริบทของแต่ละประเทศอย่างที่กล่าวไปแล้วและดิฉันก็เห็นด้วยอย่างมากทีเดียว
as has been said, and I very much agree, those solutions ultimately will have to come always from that country themselves.
ในเรื่อง ของผลลัพธ์ต่างๆ แล้ว มติต่างๆเหล่านั้นจะต้องมา จากประเทศ
Outsiders can suggest ideas, can comment, can
ของเขาคนข้างนอกไม่สามารถ ที่จะมาให้วิจารณ์หรือว่าจะมาให้
provide interesting and sometimes useful examples from other places.
บางครั้ง อาจจะมีการใช้ยก ตัวอย่างได้แต่แต่เราเป็นคนภายนอก
But the, we as outsiders will never understand the country as well as, as nationals will.
เราไม่ ไม่สามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของความ ตื้นลึกหนาบางในประเทศได้เหมือนอย่างคนในประเทศของเรา
Thailand, of course, has concluded its Truth Commission, its T R C T.
คณะกรรมการ
It has also provided reparations for a significant number of victims,
คอปของเรานั้นก็สามารถ ที่จะให้ใน เรื่องของการตระเตรียมเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะให้การเยียวยาให้กับ
and that is important. However,
ผู้ที่เป็น
as in any country,
เรียกว่าเป็น ผู้ผู้ที่เสียหาย
that's not sufficient.
ซึ่ง อันนั้นเรียกว่า
More certainly needs to be done, and I think will be done, including with the assistance of some of the people here,
สำคัญ แต่ว่า ยังไม่เพียงพอยังมี การจะทำหลาย อย่าง รวม ทั้งสิ่งต่างๆ อย่างที่คนบอกแล้ว
to implement some of the work coming out of the T R C T, to undertake other
ในการที่จะ ให้ ในอย่างการทำงานของคอป
aspects of work that does look like transitional justice in one
ในการ ที่จะอำสิ่งต่างๆ ซึ่งเหมือนกับ เป็นเรื่องของ
form or another.
ความยุติธรรม ระยะเปลี่ยนผ่านแต่ถ้าว่าไปแล้วเราจะ
But in fact, I think we need to think beyond that.
ต้องคิดให้เกินไกลไปกว่าสิ่งที่เราได้ทำไปแล้วเช่นนั้น
The priority of reconciliation has been
ในเรื่องของการสมานฉันท์ปรองดอง การ อันดับความสำคัญก็คือในเรื่องของการที่จะระบุ
identified and prioritized by this government clearly,
และในเรื่องของการที่จะจาก
and also as it was by the immediately prior government.
ทางภาครัฐ และในขณะ เดียวกัน ก็โดย
The theme of reconciliation has been present for a number of years.
ในในในเรื่องของ การสมานฉันท์นั้นได้ผ่านมาหลายปีแล้วตั้งแต่รัฐบาลก่อนหน้า นี้
There seems to be broad agreement in general terms that there that more effort is needed to move Thailand further along the path of reconciliation.
และดูเหมือนว่าจะมีความเห็น พ้องต้องกัน ว่า เราต้องใช้ความพยายาม มากกว่านี้ในการที่จะผลักดันให้ประเทศไทยให้ผ่านพ้น
What is not so clear
ขั้นตอน ในเรื่องของการ ปรองดองแต่ที่ดิฉันยัง
to me is,
ไม่กระจ่าง
in fact, what is exactly meant
ก็คือว่า อะไร มันหมายความว่า
by the word reconciliation.
reconciliation หรือว่าความสมานฉันท์
Is it true that everyone is referring to the same thing
ปรองดองมันแปลอะไรแน่ เวลาที่เราพูดเราพูดกันถึงในประเด็นเดียวกันหรือ
when they emphasize the importance of a reconciliation platform?
ไม่ เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของเวทีในการปรองดอง
My experience in other countries
นั้น จากประสบการณ์ของดิฉันเองนะคะในประเทศอื่นนะคะ
is that
ก็คือว่า
this word, reconciliation, may in fact often mean
คำ นี้คำปรองดองหรือสมานฉันท์นี้ บางครั้งอาจจะ
different things
หมายถึง สิ่งที่ต่างกันกับเมื่อ
to different people. This is not always intentional,
คนต่างกัน อันนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของความต้อง
and it may be something that we are not fully conscious of when we use this language.
ใจ ต้อง ตั้งใจ บางครั้งเราอาจจะไม่ตระหนักรู้เวลาที่เราใช้ คำศัพท์หรือภาษาต่างๆ
The idea of bringing a country together
เหล่านี้แนวความคิดที่เราจะนำประเทศมาเป็นหนึ่ง
and reducing political tensions is, is of course hard to argue with.
เดียวและใน การที่จะลดความตึงเครียดทาง
I think
การเมือง นั้น
everyone would be in agreement with that.
น่าเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ เห็นด้วย
But is it, but it, but is it clear, in fact, what this
แต่มัน กระจ่างหรือยังแจ่มหรือยัง
means in practical terms?
ว่าคำ นี้ ในเชิงปฏิบัติ
And is it possible that the variations
แล้วหมายความว่าอะไร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความแตกต่างในเชิง
in the understanding of this concept are in fact pointing to quite different visions
ความเข้าใจเกี่ยวกับคำคำ นี้ ซึ่งชี้ไปถึง ในเรื่องของวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันในอนาคต
of a country's future? I'd like, therefore, to explore with you today several examples of what I have seen in other countries.
ดิฉันอยากจะขอเสาะแสวงหา ร่วมกับท่านในที่นี้ในสิ่งต่างๆที่ ดิฉันได้เห็นในประเทศ
Some of these examples offer warning signals
อื่นๆยกตัวอย่างอย่างเช่น บางครั้งอาจจะ พูดในเรื่องของเป็นสัญญาณในเรื่องของการเตือน
as to what the risk may be of abusing the idea of reconciliation for the wrong purposes,
ในเรื่องของการ ในการที่จะใช้คำปรองดองมาในวัตถุประสงค์ที่ผิด
or for using it as a means of manipulation or even coercion.
หรือว่าใช้ในฐานะเป็นการที่ จะมา
But they also, these examples also offer positive ideas, which I will return to in a few minutes.
เรียกว่าคะยั้นคะยอหรือว่ามี อิทธิพลต่อ แต่ในขณะ เดียวกันก็มี ความหมายในเชิงบวกด้วยนะ คะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกัน
One common mistake, I believe, is to call on the need for reconciliation as a means to argue for a policy of forgetting,
ความผิดอันหนึ่งก็ คือที่ดิฉันเห็นก็คือใน เรื่องของการที่จะ บอกว่ามาหาความปรองดองเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ให้อภัยเพื่อที่จะ
to turn the page on the past, to wipe clear all past sins and transgressions.
เพื่อที่จะเอาสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆที่ทำผิดไม่ดีขอให้ยกเลิกกันหมด
This has sometimes led to the proclaimed justification for awarding amnesty to persons responsible for very egregious acts.
ไม่ใช่ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่ง ซึ่งทำให้ มี การที่จะออกนิรโทษกรรม สำหรับผู้คน ซึ่งรับผิดชอบกับสิ่งที่ ถือว่าเป็นความเหี้ยมโหดใน
This was what happened in Argentina twenty years ago.
อดีต ในอันนี้เกิดขึ้นในประเทศอาร์เจนตินาเมื่อ ยี่สิบ ปีมาแล้ว
After several
หลัง จากที่
Generals were tried and convicted for their role in disappearing thousands of persons during the Dirty War in Argentina,
หลายนายพลได้ มีการที่ จะ ขึ้น ศาลและได้ สำหรับในช่วงสงครามที่เกิดขึ้นในอาร์เจนตินา
the incoming president promptly
ประธานาธิบดี
offered a pardon to those generals, and they were immediately released from jail.
ใหม่ที่มาก็มี การออกกฎหมาย นิรโทษกรรมให้กับอดีต และก็มีการปลดปล่อยออกมาจากการจองจำ
He argued that
โดยใช้ข้อที่บอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันสำคัญเพื่อที่จะเป็นการ
this pardon was necessary for purposes of national reconciliation.
ปรองดองแห่งชาติ
This was roundly rejected by most Argentinians, and as a result, the word, even the word reconciliation, came to be seen as a tainted
นี้และส่วนใหญ่ คนอาร์เจนตินา ก็ปฏิเสธและผลสุดท้าย และแม้แต่ คำ ว่าปรองดอง ก็กลายเป็นเป็นคำ
word, something that was negative, and even today is, is rarely used because of that association with the pardons and amnesty over twenty years ago.
ที่มีการใน เชิงลบ ซึ่งแม้แต่ ปัจจุบันนั้นก็มักจะไม่ ค่อยใช้เพราะว่า เป็นเรื่องของการที่ จะไปโยงยึดติดกับกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับผู้กระทำผิดในอดีต
Indeed, this form of reconciliation based on forgetting is usually rejected by victims, and in my view, is an unacceptable and disrespectful approach.
ดังนั้นใน รูปต่างๆเหล่านี้นะ คะ บาง ครั้งผู้ที่เป็น ผู้ ร้ายหรือผู้สูญ เสียนั้นไม่ยอมรับและสำหรับดิฉันเอง ก็คิดว่าการใช้คำปรองดองในลักษณะเช่นนั้นก็ไม่ถูกเช่นกัน
A second trend that we have seen, perhaps even more pernicious,
แต่สิ่งถ้าหากว่าเราดูในเรื่อง ของ
is that of reconciliation by coercion.
คือการใช้คำปรองดอง โดยการที่ จะมีการ
When a people are told that they must reconcile,
คะยั้นคะยอหรือข่มขู่ เวลาที่คนบอกว่า จะต้อง
it's almost guaranteed to end in failure,
ต้องปรองดองกัน วันนั้นเกือบจะพูดได้เลยว่าเริ่มต้นก็ล้มเหลวแล้ว
and in fact may even worsen the situation.
และถ้าหากว่าอาจจะยิ่ง แย่ไปกว่านั้น
A striking example of this was very recently, just a few weeks ago in Egypt.
ยกตัวอย่างใน กรณีเช่นนี้นะคะเมื่อ เร็วๆนี้เมื่อ ไม่กี่สัปดาห์มานี้ในอียิปต์
After the military took over the government,
หลังจากที่ทางฝ่ายทหาร
their priority was to silence
นั้นยึดอำนาจ
those who supported the deposed president.
ส่วนใหญ่ แล้วก็มีการที่จะปิดปากสำหรับผู้ ที่
You, of course, have seen the large
ล้มประธานาธิบดีท่านก็ได้เห็น ท่านก็ได้เห็น
protests that occupied central Cairo for many weeks
ในเรื่อง ของ การ ประท้วงซึ่ง
on end.
เรียกว่ายึดกรุงไคโร มาและจบอย่างไร
There was a moment in the army's uh,
มีบางช่วงบางขณะซึ่งทาง
desperation, perhaps, to take control of the city,
จาก จากการทหารที่จะยึด
that they proclaimed that the
เมืองโดยที่จะอ้าง
opposition, those that supported the deposed president,
ว่า ทางฝ่ายตรงข้ามคือ คือผู้ที่เ
had forty-eight hours to join the reconciliation platform.
ป็นฝ่ายตรง มี เวลาสี่สิบแปด ชั่วโมงที่จะเข้ามา
This was a clear threat that if they did not
ร่วมในขบวนการ
come on board and join a transitional military-led government, then force would be used against them.
ของการที่ จะปรองดองอันนี้เป็นเรื่องของการคุกคามเป็นเรื่องของการข่มขู่ จากทางภาครัฐบาล ถ้าหากไม่เช่นนั้นก็จะมี
The idea that reconciliation can be achieved in such a manner,
ผลร้ายตาม มา ในเรื่องของการที่จะ ทำ
I believe, is highly dubious.
reconciliation หรือ ว่า
I'm not sure that there's any example where that has been successful anywhere in the world.
ปรองดองนั้นบาง ครั้งอาจจะมีความไม่แจ่มชัด ซึ่งอาจจะ มีว่าในกรณีถ้าหากว่าสงสัยกันตั้งแต่
A final example of a misuse, in my view, of the concept of reconciliation
ต้นแล้ว มีการสำเร็จออกมาได้ในตอนปลายหรือ ไม่
is an approach perhaps, perhaps best described as
และอีกอันหนึ่งที่ใช้ในทาง ที่ผิด ก็ที่เราอาจจะอธิบายได้ว่า
overcoming differences by
คือการที่จะผ่าน พ้น
denying, in fact, that they exist, by papering over those differences.
การผ่าน พ้นความแตกต่าง โดยการที่จะเอาสิ่งต่างๆมาปิดบังความแตก ความ
Following the very tragic genocide that took place in Rwanda almost twenty years ago,
ความแตกต่างกัน อย่างเช่นในกรณีของในรวันดาการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เมื่อประมาณสักยี่สิบ
the new government outlawed
ปีที่แล้ว รัฐบาลใหม่
any reference to ethnicity
ที่ออก มา เรียกว่า
in identity documents or in other documents.
ทำ ในเรื่อง ของการแบนหรือว่าเอกสารต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของ
The idea was that Hutus and Tutsi, Tutsis, which were the two main ethnic groups, still are the two main
บอกว่า พวกฮุต พวกฮูตู สกับทุตซี่ ซึ่งเป็น กลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งใหญ่ในกลุ่มใน
ethnic groups in Rwanda, that they could not hate each other or fear each other if they Could not identify, in fact, which group that they came from.
ร วันดา ซึ่ง ถ้า หากว่าไม่ สามารถที่จะ ระบุว่ามันจาก เชื้อพันธุ์ไหนไม่
Of course, the problem with that is that ethnic identity cannot be papered over so
สามารถที่จะทำอะไรได้ ดังนั้น ในเรื่องของ การที่จะบ่งระบุสัญชาติพันธุ์นั้น
easily. It cannot be so easily erased.
มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายมันไม่ใช่เรื่องของ
This prevented, in fact, this approach prevented a more
เชื้อชาติอย่างเดียวสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็น เป็นการ
in-depth look at what actually the root problems were
ปิดบัง ในการ ที่จะมาดู
of the country and to address those.
ว่าอะไรเป็นราก แก่นแท้จริงๆของปัญหาของความขัดแย้ง
I don't believe that covering over differences is very helpful in a context where there's a need
ซึ่งดิฉันดิฉัน ไม่คิดว่าการที่จะปกปิดหรือความ แตกต่างนั้น โดยเฉพาะในบริบทของประเทศที่จำเป็นจะต้องเข้าใจและตระหนักรู้
to, in fact, understand and acknowledge and come to terms with differences that are real in society
และในการที่ จะยอมรับว่าความแตกต่างนั้นคือสิ่งที่มีอยู่ในสังคมของเรา
and the challenges that they present.
และความท้าทายต่างๆที่
Thus, I am arguing that reconciliation is not best achieved through forgetting,
ตามมา ดัง นั้นในเรื่อง ของ reconciliation นั้นไม่ใช่ในเรื่องของการที่จะลืมในเรื่องของ
through coercion, or through a covering up.
การที่จะ บังคับขู่เข็นหรือว่าในเรื่องของ การที่จะปกปิด
Then what does this suggest about a more positive notion of the word?
แล้วดังนั้นใน เรื่องของทางด้านบวกคำคำนี้หมายถึงอะไร
In short, what might reconciliation best
อันนั้นหมายความ ว่า
look like
มันจะเป็น ลักษณะของการปรองดองรูปไหนถ้าหากว่าเรา
if it were to be achieved?
ต้องการที่จะไปให้ถึง
The best examples that I've seen from around the world are those that focus on a process and not on an end point.
ตัวอย่าง ที่ดีที่สุดที่ดิฉัน ได้เห็นจากทั่วโลก ก็คือสิ่ง ที่เน้นในเรื่องของขบวนการไม่ได้เน้นในเรื่องของผลลัพธ์ ที่ออกมา
It may be,
อาจจะเป็นไปได้นะคะ
regrettably, in a sense, that reconciliation is not something that can be reached per se,
ซึ่งในกรณีนี้อาจจะเสียใจที่กับบอกว่า ในเรื่องของ ของปรองดองอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราไป
but rather is a path that one begins down
ถึง แต่ว่าเป็นเส้น ทางเดิน ถ้าหากว่าเราเดินทางไปแล้วและทำงาน
and then works very hard to continue on.
อย่างมุ่งมั่นอย่างวิริยะอุตสาหะที่จะดำเนินการต่อไป
To begin down this path and to strengthen and deepen the journey,
ในการที่จะเดินไปตามเส้นทางนี้และในการ ที่จะ
many different kinds of initiatives are possible.
เดิน ไปจะมี initiative ความคิด
And this is open to the imagination, the creativity,
ริเริ่มที่เกิดขึ้นมาใหม่ อันนี้เหมือนก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์
and the political will and, and commitment
และในเรื่องความคิดริเริ่มในเรื่องของเจตนารมณ์ทาง
of those who are in a position to, to give this shape.
การเมือง ของผู้ ที่ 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 เกี่ยวไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝ่ายเห็นด้วยหรือเพื่อนที่ไม่เห็นด้วย
This is also something that is highly dependent on the national context and national culture,
ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของในบริบท ของวัฒนธรรมของ
and it's something that should not be imported from the outside or prescribed from the outside.
แต่ละประเทศเ ป็นสิ่งอัน หนึ่งซึ่งไม่สามารถที่จะนำเข้ามา จาก ประเทศอื่นใดหรือสามารถที่จะเป็นการส่งใบสั่งยามา
An example of a process-led reconciliation pro-
จากนอกประเทศได้ ดังนั้นในกรณีของ
pro- program can be seen
การที่จะโปรแกรมที่จะปรองดองกันนั้นอาจจะมองเห็นอย่างในในไลบีเรีย
in Liberia and West Africa, where a National Truth Commission recommended an ambitious
ในแอฟริกาตะวันตกใน ขณะที่คณะกรรมการอย่างนี้
long-term program of community discussions,
ได้การ แนะนำในเรื่องโปรแกรมในเรื่องของการที่ จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกัน
which they referred to as Palava Hut
อย่างเช่นเราบอกว่าเป็น Palava Hut Discussion
discussions, which was based on an indigenous process
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ
in Liberia that had been
ในไลบีเรียซึ่ง เป็นการ
in, based in communities for many, many years.
ใช้คนพื้นเมืองซึ่งมีใช้มาแล้วอยู่ ในชุมชนหลายปีที่ผ่านมาในติมอร์ตะวันออก
In East Timor, community elders brokered agreements between perpetrators
ชุมชนนั้นผู้สูงผู้สูงอายุนั้นก็จะเป็นผู้ที่จะไกล่ เกลี่ยระหว่างผู้ที่ถือว่าชุมชนและผู้ที่บุกรุกเข้ามาใน
and the communities themselves after a period of political violence uh, about fourteen or fifteen years ago.
ชุมชน หลังจากที่มีการ เมื่อ สิบห้า สิบสี่ ปีที่แล้ว ที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นในเชิง
This allowed the reintegration of wrongdoers into their local communities
อันนี้ เป็นการที่ทำให้ผู้ที่ ถือว่าเข้ามาและ
and led to apologies and arrange, arrangements of community service.
ในการที่จะนำมาซึ่งความ ใน ในเรื่องของการที่จะเข้ามาขออภัยในเรื่องของการที่จะเข้ามาเป็นส่วน
So those that had undertaken physical harm, such as dis-
อย่างอย่างเช่น ในกรณีของการที่
destruction of buildings
จะผู้สำหรับผู้คนที่มาสร้างทำลายสิ่งหา
and other physical damage to communities, to repay this through community service.
จะ สามารถที่จะชดใช้
And this was brokered through the role of community elders.
อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานให้ กับชุมชน อันนี้เป็นเรื่องผ่านทางอะไร
It's a very specific solution to East Timor,
ผ่านทางผู้ที่เป็นผู้สูงอายุ
not necessarily appropriate to other places, but an interesting process-led
ในใน ในชุมชนอันนั้นเป็นขบวนการที่น่าสนใจมากทีเดียวเลยนะคะ
example.
เป็น ตัวอย่างอันหนึ่ง
In South Africa, the Mandela government supported the Truth and Reconciliation Commission there,
ในเซาท์แอฟริการัฐบาลของ แมนเดลา ก็สนับสนุน ในเรื่องคณะกรรมการเห มือนอย่างเช่นคอปอย่างนี้
even when it was revealing, even when the commission was revealing very painful
ถึงแม้ถึง แม้ว่าในคณะกรรมการต่างๆ เหล่านั้นเผยให้เห็น ถึง
uh, facts about the
ข้อเท็จจริงซึ่งแสนจะเจ็บ ปวดเกี่ยวกับ
events and acts of the African National Congress itself, of the opponents to the apartheid regime.
เหตุการณ์ที่เกิด ขึ้น ของคอนเกรส ของ ของ
They themselves had committed serious violations of rights
เขาเหล่านั้นได้กระทำ ผิดที่เป็นการ ละเมิดทางด้านสิทธิมนุษย
in the process of opposing the
ชน ใน
apartheid regime.
ในเรื่องของการที่จะต่อต้านอพาร์ไทด์ regime
Over several years of public hearings, one, one
หลายปีที่ ผ่านมาในเรื่องของเกิดประชาพิจารณ์
very fascinating and, and I think surprising aspect
สิ่งอันหนึ่งที่น่าสนใจมากและก็น่าแปลกใจมาก ทีเดียวมุมมองอันหนึ่งที่
that became clear was that those persons who admitted to wrongs
แจ่มชัดขึ้นมา ก็คือบุคคลที่ยอมรับผิด
and had the strength
และมีกำลังในการที่จะออกมาขอโทษ
to apologize and to acknowledge, in fact, what they had been involved in,
และสิ่งต่างๆได้ว่า เขามีส่วนร่วมในอดีต
they ended up stronger,
เขากลับมา
both politically and personally.
กลับมามีเป็นความแข็งแกร่งมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะ
On the contrary, those who continued to deny,
ของบุคลิกภาพ หรือ ว่าในลักษณะของ เชิงการเมือง
and there are important examples of persons who had
บุคคล ซึ่ง ปฏิเสธ ปฏิเสธมาและ
continued to deny what had happened, didn't have the strength to acknowledge.
ยัง ยัง ยังดำรงที่ปฏิเสธไม่มีและไม่มีความแข็งแกร่งพอที่จะรับผิดในอดีต
They somehow
เขาเหล่า นั้น
were seen to be cast aside
ดูเหมือนว่าจะถูกปัดออกไป
and were left outside the
ข้างๆและออกไป
political fabric of the new
ออกไปจากใน
South African political dispensation.
ในเรื่องของ เวทีหรือในเรื่องของเวทีของ การเมืองในเซาท์แอฟริกา
Let us look then at the question of what the ingredients might be
ลองมาดูสิ คะ เกี่ยวกับเรื่องว่า เรามีสูตรอะไรมีสูตรมีอะไรในเรื่องของการที่
to a program or policy that leads a country down a reconciliation path.
จะจัดนโยบาย ในเรื่องของการที่จะเดินทางมาสู่ในเรื่องของการปรองดอง
First,
การสมานฉันท์
it is essential
อันแรกทีเดียว
that the direction of this path
สำคัญ มากทีเดียวที่ ทิศทางของการเดินนี้
is not pointed towards a specific political endpoint.
ไม่ได้ชี้ ทาง ไปในเรื่องของทางด้าน การเมืองทางใดดัง
In other words,
หนึ่ง
if there's a hidden agenda,
ถ้าหากว่าพูดถ้าหากว่ามีวาระซ่อนเร้นมันไม่
it won't work.
work หรอกค่ะมันไม่ใช้ไม่ได้
Reconciliation can never mean, and I, I think everyone would agree with me here, reconciliation can never mean
การ ปรองดอง ไม่ได้หมายความว่า อย่างถ้าดิฉันก็คิดว่าทุก ท่านคงเห็นด้วย การปรองดองนั้นไม่ใช่ของการที่จะ
overcoming or, or fooling one's opposition
ไปหลอก
in order to achieve one's own political purposes.
ฝ่ายตรง ข้าม ในการที่จะเข้าถึงความต้อง การทางด้าน
And I stress this because, in fact, this is a common error that I've seen in a number of contexts.
การเมืองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ดิฉันก็อยากจะขอเน้น ว่า อันนี้ เป็นความผิดที่เห็นบ่อยครั้งและได้เห็นบ่อยครั้งในบริบทต่างๆนี้
Given the strong political forces at play,
จากการที่ มีกำลังหรือ
certainly in many of the countries where I have watched or been involved myself,
แรงจากทางการเมืองจาก หลายๆประเทศ ซึ่งดิฉันได้เข้าไปเฝ้าสังเกตหรือว่าเข้าไปมีส่วนร่วมอันนี้มันเข้าใจกันได้
this is understandable, but it's very unlikely to Succeed.
แต่ยากที่จะ สำเร็จได้
Instead, the aim must legitimately be to build trust between parties
ดังนั้น เป้าประสงค์นั้น จะต้องเป็นการที่จะสร้างความ ไว้วางใจ
and to identify common national interests
ระหว่าง ความแตกต่างระหว่างพรรคต่างๆใน การที่จะเห็น
and to work to build these common interests
ถึงผลประโยชน์ของประชาชาติเป็นหลัก
over time.
และในเรื่องของการที่จะสร้างจุดยืนที่ร่วมกันเมื่อเวลาผ่านไป
Second, reconciliation cannot be rushed.
การ ปรองดอง นั้นไม่ใช่เป็นการ
While there should be no delay
เร่งรีบเราเร่งไม่ได้
in getting started, the process itself
เมื่อเริ่มแล้ว ในขบวนการของเขา
must be
เองนั้น
treated with care
จะต้องมีการ
and with respect.
ดูแลด้วยความ เคารพ
It must be based on communication,
และเอาใจใส่ในเรื่องของการสื่อสาร
on listening,
ในเรื่องของ การรับฟัง
on carefully crafting a process that leads towards mutual national interests,
ในเรื่อง ของการที่จะ วาง เพื่อที่จะเป็นไปตามรูปแบบของผลประโยชน์ของ
engaging the interests across the political aisle.
ของชาติ และในเรื่องของการที่จะข้ามฝ่ายระหว่างความเห็นที่แตกต่างกันทางด้าน
And third, let me not downplay the substance of the matter.
การเมือง
ค่ะ
Concrete measures can be taken in the area of political
ดิฉัน ไม่ได้เน้นเกี่ยวกับ เรื่องว่า
or legal reform, recognition and apology,
กระบวนการไม่สำคัญนะคะ แต่กระบวนการ
economic empowerment,
อย่างเช่นการ
or development, and many other areas that I'm sure you all are well familiar with.
ขออภัยหรือการสร้าง การ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจในอีก
Many specific measures were re- recommended by the Truth for Reconciliation Commission here in Thailand,
หลายด้านก็เป็นเรื่องสำคัญ พอกัน มีการเสนอ คอปอเนี่ยได้เสนอกระบวนการหลายๆ
and I
อย่างนะคะในประเทศไทยและดิฉันก็คิดว่า
feel that they deserve considerably more attention to see what can be implemented from those recommendations.
มีเขาควรที่เราควรที่จะไปมองว่า
In addition, there were reports that came from
ข้อเสนอ ของเขาเนี่ยคืออะไรเป็นเรื่องที่สำคัญ
a process, an investigation process by the People's Information Center
สิ่งที่ เห็น ในส่วน หนึ่งก็คือ
and by K P I.
คือ สถาบันปกเกล้าแล้วก็
And both of these reports should also be looked at because the recommendations between these efforts, these three efforts, in fact, have
รายงานของประชาชนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ มีการเสนอแนะ เข้ามาเราควรจะดูสิ่งเหล่านี้นะคะเพื่อที่ว่าจะดูว่าเราสามารถจะทำอะไรได้
many similarities. Before I conclude, allow me to return briefly to
ต่อไป ก่อนที่ฉันจะสรุปจบนะคะขอ
the issue of amnesty, which I very briefly mentioned earlier in the context of Argentina.
หัน ไปที่ ประเด็นของ การนิรโทษกรรมนะคะ เช่นตัวอย่างที่ฉันยกมาคือเรื่องของอาร์เจนตินา
I know that the subject of amnesty is an issue of considerable interest in Thailand
ดิฉันทราบว่ามีคนสนใจเรื่องนิรโทษกรรมเยอะนะคะ
at the moment.
ในประเทศไทย
As with many issues, it may be an error to judge
ประเด็นนี้เนี่ย
an amnesty proposal
อาจจะมีความ
too narrowly
ผิดพลาด
by comparing it against established
หาก ไปตีความมันแคบเกินไปนะคะ
international legal guidelines.
ว่า ไปใช้แนวทางทางด้าน
This would risk missing or misunderstanding the local context.
สากลมากเกินไปนะคะเพราะว่าอาจจะ มีความไม่สามารถนำไป
However, I would suggest that any proposal for amnesty
ใช้ได้ใน บริบท
should abide by some basic principles.
ท้องถิ่น หลักการนิรโทษกรรมเนี่ย ควรจะมีอยู่
It should be respectful of victims.
ควรจะต้องมี การเคารพผู้ที่ประสบเคราะห์
It should not be seen as serving
ไม่ควรที่จะมองว่า
specific political interests.
เป็นไปเพื่อการจุดมุ่งหมาย
And it should be attentive to fair process,
ทางการเมืองใดๆ
both the process of consultation in crafting the amnesty
ควรจะ เป็นกระบวนการนะคะ มีการ เสวนากันในการ
and
ที่จะสร้าง
equally difficult, the process of exactly how that amnesty will be applied and, and implemented.
แนวทางนิรโทษ กรรม แล้วก็มองดูว่ากระบวนการนิรโทษกรรม
For example,
ที่จะทำต่อไป
while an amnesty may waive
จะทำอย่างไรนะคะ ในแง่ของ
Responsibility for
นิรโทษกรรมแม้จะมีการยกโทษ
certain specific crimes, it should never take away the rights of victims to know the truth.
ให้ กับอาชญากรรม บางอย่าง แต่ไม่ควรที่จะ
This suggests that investigations may have to continue,
ลบกระบวนการ เพื่อให้ความ จริงเนี่ยออกมา
even if there's an amnesty that is put in place.
นะคะ ถึงแม้จะมีการนิรโทษกรรมก็ตามก็ควรจะมีการศึกษาว่าเกิดอะไรขึ้น
In most national contexts, there are certain acts which can reasonably receive amnesty or pardon.
ใน ขบวนการ ระดับชาติ ก็อาจ จะมี
The controversy around the amnesty bill in Thailand,
การกระทำบางอย่างที่อาจจะได้รับการนิรโทษกรรมนะคะอย่างเช่นในประเทศไทย
including the fact that many victims' families have expressed
รวมทั้ง จะม
concern or in some cases strong opposition
ี บางกรณี ผู้ที่เป็นญาติหรือเป็น
to the proposed amnesty, should give us pause.
ผู้เกี่ยวข้องกับ การที่
As an international looking in,
บุคคลเหล่านั้นถูกทำร้ายเขา ประท้วงก็แน่ใจ
I know that the hard work on this issue must be done by nationals here in Thailand.
ก็จริง ที่ว่าเราควรที่จะหยุดแต่ว่าจะต้องมีการทำงานต่อเนื่องไปในระดับ องค์กรนานาชาตินะคะ
But I would only hope that the basic principles that I have outlined here
แต่ดิฉันก็หวังว่า อย่างน้อยหลัก การที่ดิฉัน ได้
could be met.
พูดมาเนี่ยจะสามารถทำได้ ใน
Let me close by making a final point on, on reconciliation more generally.
ตามที่ ดิฉันพูด ค่ะ ขอเน้นจุดสุดท้ายใน เรื่องของการปรองดองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
The framing principles for, I think, all of the ideas that I have been looking at here today
กรอบ สำหรับทุกอย่างที่ ดิฉันพูดมาในแง่ของแนวคิดที่พูดมา วันนี้
should be a commitment to democratic principles.
ควร จะมีหลักการของประชาธิปไตย
True democratic space must be assured.
รองรับอยู่นะคะจะต้องมีพื้นที่
There's an irony, in fact, in the vision that I'm trying to outline here,
ในแง่ของประชาธิปไตยอย่างแท้จริง มันสิ่ง ที่ดิฉันพยายามพูดเนี่ย
because as has reflected in some of the other speakers'
มันก็ มีข้อ
remarks,
อย่างหนึ่งที่น่า น่าสนใจนะคะก็คือ
while working to find common national interests,
ว่าขณะที่เรากำลังพยายาม
there will also, of course, be different views
หา ผลประโยชน์ของ ชาติร่วมด้วยกัน
between political parties as to how problems should be addressed.
แต่ละพรรคก็จะมีความคิดเห็นต่างกันนะคะว่าปัญหานี้ควรจะแก้อย่างไรในแง่ของพรรคการเมืองซึ่งอันนี้ก็เป็น
That is natural and that is to be expected.
สิ่งที่ปกติ
Political parties will have different ideas about what should be done.
พรรคการเมืองต่างๆก็จะเห็นต่างกันว่าควรจะ
To allow healthy democratic debate, there, there must be respect,
ทำอย่างไรนะคะ เราควรที่จะ ป
however, for the rules of the democratic game.
ล่อยให้ มีการ แสนเสวนากันมีการ
This will be seen in the space
เคารพ ความคิดที่แตกต่างกัน
provided and preserved for public campaigning,
ก็จะเป็น เหมือนกับว่าเราให้พื้นที่ในการที่เขาจะได้คุยกันเพื่อจะ
lobbying, debate,
ล็อบบี้เพื่อที่จะ
and of course in fair governance.
ถกเถียงกัน และเพื่อการธรรมาภิบาลที่ดีนะคะ
However, at the heart of political difference, there must be a common national interest accepted by all,
แต่ในใจกลางของ ความขัดแย้งทางด้านการเมืองก็จะ ต้องมีความ
that of putting first the interests of a peaceful and democratic country,
ยอมรับ นะคะ ว่า จะต้องนำให้ประเทศ
one that respects the rights of all.
ที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยซึ่งเป็นหัวใจเนี่ย
It is through this overall vision that the path of reconciliation, I believe,
นำทาง เป็น ภาพรวมเป็น วิสัย ทัศน์
might best be found.
ที่ควรจะ ต้องนำมา
Thank you very much for your attention.
ใช้นะคะว่าเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักค่ะขอบคุณมากค่ะ